สวัสดีค่ะ สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 6 จังหวัดชลบุรี ขอเสนอบทความรักสุขภาพกับ สคร.6 ชลบุรี ตอนโรคไข้ฉี่หนู ช่วงนี้ในหลายพื้นที่ฝนตกนะคะ และอาจมีน้ำท่วมขังด้วย ยังมีอีกหนึ่งโรคที่เราควรเฝ้าระวังและป้องกันค่ะ โรคเลปโตสไปโรซิส โรคไข้ฉี่หนู เป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คน เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย มีหนูเป็นแหล่งรังโรคที่สำคัญที่สุด และสัตว์เลี้ยง เช่น โค กระบือ สุกร สุนัข โดยเชื้อจะอยู่ในปัสสาวะของสัตว์ การติดต่อ ติดต่อโดยตรง สัมผัสกับปัสสาวะ หรืออวัยวะของสัตว์ที่มีเชื้อโดยตรง ติดต่อทางอ้อม สัมผัสกับน้ำหรือดินที่ปนเปื้อนเชื้อ ซึมเข้าทางผิวหนังที่มีบาดแผล อาการ มีไข้เฉียบพลัน ปวดศีรษะ เมื่อยตามตัว โดยเฉพาะที่น่องและโคนขา คลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย ตาแดง ผู้เสี่ยงต่อการติดเชื้อ ได้แก่ เกษตรกร ชาวนา ชาวไร่ สัตวแพทย์ ชุมชนแออัด นักท่องเที่ยว ผู้ล่าสัตว์ การป้องกัน กำจัดหนูพร้อมๆ กัน และไม่สัมผัสสัตว์ที่เป็นพาหะ หลีกเลี่ยงการทำงานในน้ำ หรือต้องลุยน้ำลุยโคลนเป็นเวลานาน กินอาหารปรุงสุกใหม่ อาหารที่เหลือเก็บใส่ภาชนะให้มิดชิด ผักผลไม้ควรล้างให้สะอาดหลายๆ ครั้งก่อนนำมาทาน สวมชุดป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่ผิวหนัง เช่น รองเท้าบูท รีบทำความสะอาดร่างกายโดยเร็ว หากลงไปในแหล่งน้ำต้องสงสัย สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรค โทร 1422 วันนี้หมดเวลาของบทความรักสุขภาพกับ สคร.6 ชลบุรีแล้วนะคะ คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังบทความสุขภาพ เพื่อเฝ้าระวังป้องกันโรค และภัยสุขภาพได้ทุกสัปดาห์ทางเฟซบุ๊กสื่อสารความเสี่ยง สคร.6 ชลบุรี สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ